นะครับมวยไทยมวยไทยครับนะครับ
ช่วงช่วงช่วงนี้ยากหน่อยนะ
โอ้โหมันถ้าไม่หล่นใส่หัวตัวเอง
ทีมน้องแฟงกับทีมอาจารย์สอนครับเชิญสนามหนึ่งครับ
โอ้โหดีดหมดเลยไง เปตอง ยกมันไม่ขึ้นไงเข้าใจป่ะ
ช่วงนี้ยากหน่อยนะพี่
ติดติดปลาย โดนแน่ๆ แต้ม
รู้ไหม ผมไปโดนใคร พี่หนุ่ม ลาดปลาขาวอ่ะ แก้วเขาห้าลิตรอ่ะเหล้ากลมหนึ่งโซดาสิบขวดพอดีเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหแก้วเดียวอ่ะ
กินหมดแก้วก็สบายเลย
เนี่ยแก้วห้าลิตรอ่ะเดินถือเลยอะ